กรารนมัสการค่ะ
ครับเจริญพรญาติโยมโอ้ โดนโดนเติบเนาะบ่เห็นกันเนาะ
ค่ะ
แนวก็ได้
โดนเติบอยู่
ปรากฏว่าอุดมสมบูรณ์กันทุกคนไข้แน่กันแม่นบ่ แต่ว่าพี่แต่ว่ามาซ่าเนาะโยมแม่เนาะ คันมาไวกว่านี้ก็สิไข้อยู่
บ่ซ่าดอก โอ้
เออ
เพราะว่าอั่น
เจ็ดเป็นงวดขึ้นหลังเนาะ
อุ้ยเจ็ดแปดงวด
มันก็ถือมาคักมาแน่โยมแม่
ถือคักเนาะ
ถือมาสูงงวด
จังว่าได้ยินข่าวจังว่า
เออทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่าง บางครั้งก็เขาจะล่างบางครั้งก็จะบนแต่ว่า สามสี่ งวดมานี่เขาบนเขาล่างมา สามสี่ งวดมานี่
งวดนี้กับบนล่างอีก
เอองวดนี้ก็บนล่าง มีตัวฟันตัวแนนตัวแคนพร้อมแล้วแม่
เขาบนล่างมาตลอดที่ช่วงหลังๆนี่นั่นบ่ครับ
แต่ลองเออแต่ลองพอก็ดวงดี ดวงดีเยอะว่างหันงวดนี้ งวดก่อนดวงบ่ดี ผมปล่อยศูนย์ห้า
บ่กลับ บ่กลับ
ซื้อเลขว่ากลับซื้อศูนย์ห้าตัวเดียวโคโล
บุ้ยคือหมาย
คักยังวะ
งวดศูนย์เอองวดศูนย์สามปล่อยหางเดียวศูนย์บนเด้อศูนย์สามบน ถือปง งวดวันห้าศูนย์ ก็ซื้อว่ากลับบัดปล่อยญาติโยมปล่อยหาศูนย์หมดทุกคน แต่เจ้าของมาซื้อซื้อศูนย์ห้า
ครับอันนี้สถิติงวดที่ผ่านมาเด้อครับ
แต่ว่างวดนี้ใครเนี่ย หายใจออกเพราะสิได้สั่งต่อไปอยู่ดอก
สถิติงวดที่ผ่านมาพี่น้องเบิ่ง
อ่างวดนี้ไข่ตี
วงกลมครับ
ใครอยู่
ได้ยินว่าสามตัวแตกนะแม่นบ่ค่ะ
สาธุนำ สามตัวแตก
สามตัวแตก
หนึ่งศูนย์หกตรงๆเลยบ่
ครับ
โอ้ยสาธุจะมันดีใจนะ
สองตัวบนสามตัวสองตัวล่างสิบห้าศูนย์หก
แต่ว่าตอนออกคลิปบ่ได้ออกหนึ่งศูนย์หกเนาะ
บ่ออกหนึ่งศูนย์หกบัตรคลิป ออกหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
จับใส่บ่เบิด
นี่บ่
ถึงทั้งบนทั้งล่างว่าว่านก็ได้ถึงศูนย์หกเนี่ยถึงสิบห้าเนี่ย พระเจ้าก็โศกมันกัน หลายท่านหลายคนเนาะ พวกโยมอยู่วัดเพิ่นแม่ประจำวัดเพิ่น พ้องผู้ดวงดีเพิ่นในบ้านทั้งเดินทั้งไกลก็มีโศกกันหลายท่านหลายคน
อืม
ได้ยินข่าวว่าอยู่วัดเฮานี่โชคหมานเมิดสุนาสุตา
เออ จังว่าก็ จังว่าอยากให้พี่น้อง เอฟซีเนาะอยากพี่น้องญาติโยมให้ได้
บ่ถือแต่ผู้นอนหลับ ยายเพิ่นเด้เพิ่น
โชคได้ลาภนำกัน
ถือบ่ได้
เพื่อเป็นแนวทางก็พอลงอันนี้ไปซะก่อน
บ่ได้มีสิ
อันนี้ส่วนตัวนี้คือสิลงมื้อนี้คือสิเป็นเลขสูตรก่อนเนาะ
เป็นเลขสูตรเมื่อ
ส่วนความฝันก็บ่ทันไปทันหน้าอยู่ความฝันก็ได้ ก็ต้องรอเพิ่นซะก่อน
ตัวนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
เออกันนี้เป็นเลขสูตรที่ว่ามันแม่นหรือว่าบ่เขียนที่ก็เปลี่ยนคันบ่เปลี่ยนแปลงก็สิเป็นตัวนี้
ถ้าบ่ฝัน
อันมีการเปลี่ยนแปลงก็สิ
ถ้าฝันจังเปลี่ยนแปลงมันบ่ครับ
เออก็เออเขาสิมีตัวเปลี่ยนแปลง ก็ให้เอาชุดนี้ไปลงเมืองก่อนเนาะเพื่อเป็นแนวทางเมืองก่อนจักมือ สองสาม มือไปนี่
เอาไปเสียไปฝันก่อน
เพื่อว่าร่างทรงเพิ่นก็เพิ่นก็กำลังบ่ได้ส่งก็ต้องรอเพิ่นก่อนวันพระ ผู้ติดตาม คือลูกศิษย์ของอาตมาเองนี่ล่ะครับเพิ่นก็เอาเพิ่นมาซอยงานซอยเวียกซอยงาน ที่ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันว่าซั่นก็เลยเพิ่นมาเฮ็ดมา มาขอส่งขอปู่เพิ่นเพิ่นก็เลยให้ไป สมพงษ์มาปรารถนาเนาะ เพิ่นก็ได้ไปคือกัน แล้วเรียกมันมาสองเขียวมาตรงกับของร่างทรง
อืม
ของผู้ข้าก็มาตรงของเรา
มาตรงเลยมันบ่ครับ
เออสองงวดแล้วมาตรงกันอยู่นี่
สองเที่ยวนี่ชนกันเลยติครับ
เออสองเที่ยวซ้อนกัน
หกนี่นี่เนาะ
แต่ว่าของเพิ่นนี่งวดหันถือว่าก็ถือว่าพลาดกับกับบ่พลาดก็ได้อยู่ แต่ของผู้ขาได้มาตรงๆมาเลย มันก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่างงวดหัน
โอ้ปูได้มาตรงๆเลย
ฟันได้ฟันได้สามงวดเนี่ยฟันกันแขนสามงวดเนี่ยที่ฟันไป
งวดตรงหนึ่งจริง ที่ฟันตรงๆเลยมันบ่ครับสามงวด
เออฟันตรงๆทั้งบนทั้งล่างเข้า เพราะฉะนั้นก็ ดีใจเนาะ
แต่ว่าเลขสูตรนี่มันถือมาจากงวดแล้วก็
โอ้ยดีใจอีหลี
เลขสูตรนี่มันยี่สิบสี่ยี่สิบห้างวดนี่
ยี่สิบห้างวดนี่มันบ่ครับ
แม่น บ่ออกมันไปหันมาจักเที่ยยังอยู่ในนี่อยู่
เพราะถ้าหลุดจักเทียเดินดีตลอด
เพราะเออเดินดีตลอด
โอ้เดินดีตลอด
แต่ว่าที่ว่ามันหลายโตเนาะแม่นบ่แต่ว่าเพราะฉะนั้นกลับไปไปเบิ่งไปเบิ่งก่อน
ประกอบกัน
ไปประกบเบิ่ง เออว่าโอ้มันเข้าของเฮาบ่ของเพิ่นเนี่ย
ครับ
แต่ของเพิ่นบ่พลาดเด้ถ้ามีสมมักอยู่ในหันจังซี่นะ คันมีสมมักในหันก็เอาไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งมื้อละคู่สองคู่ไปเบิ่ง หรือว่าฮอดมือฮอดโค้งหรือว่าใกล้โค้งมาเที่ยมีตัวเด็ดมาก็ มีฝันมาพร้อมอาจสิก็สิลงไปเบิ่งหน่อยลงไปอีก บางคนก็ถามมาสุดเต็มจังซี่นะก็เลยว่าอยากเอาสุดเต็มไปลงไปนำ แต่ว่ามื้อนี้คือว่าบ่ได้พร้อมบ่บ่มีเวลาอยู่ <laughs> ยังบ่ว่าง
บ่ถ้ามีเวลา
เออโยมพ่อ
ก็เพิ่งวันที่สิบเจ็ดเนาะ
เออเฮาก็มามื้อหนึ่งสองมื้อ บ่ได้เหลียวหาอยู่อันแต้มเลขอยู่ไสบ่ <laughs> บ่ได้เขียนอยู่
แต่ว่าก็ได้มานี่
แต่นี่คือว่าเอาชุดเด่นมาแต่ก่อน
ชุดเด่นนี่
อ่าเด่นเด่นมาตั้งมาแต่ก่อนแต่ว่าสิบ่เปลี่ยนแปลงหรือสิเปลี่ยนแปลงก็ต้องค่อยไปจักหน่อยก่อนเนาะบ่
บน บนวิ่งหกมันบ่อ่านพระอาจารย์
ครับบนวิ่งหก แต่ว่าก็ก็รอเบิ่งเนาะที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือบ่เปลี่ยนแปลงก็ เอาไปคำนวณไปเบิ่งซะก่อน ตามเรื่องอันส่วนตัวเลขงวดเบิ่งหันเนี่ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ ญาติโยมเพิ่นเบิ่งแหน่แต้มเก่าประวัตินะ
ครับ
สถิติ
หรือว่า
ค่ะสถิติ
สถิติเก่า
อ่าสถิติงวดที่แล้ว
เก่า
ครับ
พอก็เอาไปเอาไปเอาไปลองเบิ่งไปย่างให้เพิ่นเบิ่งญาติโยมเนาะ
ไม่ขอ นี่นะคะสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
อ่าสถิติงวดที่ผ่านมา
แอดบ่ได้มาตามนะคะแต่ว่าลุงสอพาโชคได้ลงคลิปไปเนาะค่ะ
ส่วนเบอร์โทรก็ พัสดุศูนย์หนึ่งสองก็อยู่นั่นนะครับตัวสีแดงๆทั้งนี้นะครับเบอร์โทร มีหยังก็โทรมาอยากทำบุญทำทานเลยอยากมากินมาทานหรือว่าอยากมา
อยากมาวัดมาไหว้เนาะค่ะถามทาง
กราบมาไหว้ มาว่าก็ ติดต่อได้ครับเพิ่มไลน์เข้าไป
โทษถามทางน้ำพระอาจารย์เลย
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์บ่พระอาจารย์ครับ
เบอร์ไลน์ เอ่อคนเข้ามาหา ไอ ดีก็กดเบอร์นี้เขาใส่
อืม
หรือซื้อพัสดุศูนย์หนึ่งสองเขาใส่เบิ่ง ก็เทียมีไลน์มา กันใกล้มือโค้งสุดท้ายอาตมาก็สิส่งไปทุกไลน์เลย
อืม
ใกล้มือสองมือสามมือฟันได้เดียวว่าซั่นเหลือน้อยตัวว่าซั่นเอาไปซื้อไปหาเลยเด้อ ก็สิได้ส่งไปตามไลน์
อืมไปตาม
ได้กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัว ได้นี่มาเสียบกันก็ได้เนี่ย
ใช่คือกันล่ะคุณแม่
เออนั่นน่ะดึงมาขึ้นมามันอยู่พี่ประจำ บอกหมู่พาเฮ็ดให้เพิ่นบ่ได้ว่างอยู่ เฮ็ดปักไม้ใส่ให้ เนี่ยเออส่วนตัวเลขซุ้มไม้น่ะโยมพอ ไปเบิ่งไป
นี่นะคะสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
พิจารณากันเบิ่ง
ชุดฟันเน้นๆหนึ่งห้าห้าศูนย์แปดห้าเจ็ดหนึ่งสี่หาง นะคะ
งวดก่อนก็สีหางนี่กัน
คือชุดฟันเน้นๆจะสี่หางตลอดแม่นไหมคะ
อืมสีหางตลอด
อันนี้เป็นชุดเน้นบ่เนี่ยพระอาจารย์นะครับที่ที่ลงคลิปตอนนี้
อันนี้คือทดทดสอบให้เบิ่งซื่อ
อ๋อชุดทดสอบ
ทดสอบ
อ่าทดสอบให้เบิ่ง
ถ้าว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงก็ตามนี้เลยมั้งครับ
อ่าคันบ่ยังเปลี่ยนแปลงก็สิมีสุดเต็มมาให้เบิ่งอีก
อืม
แล้วก็มีสุดฝันมาให้เบิ่งอีก มันสิมาเข้าในอยู่ในนี้บ่ มันสิเปลี่ยนไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าบ่สินะ
เบอร์โทรก็ตามนี้เนาะอาจารย์เนาะ
เบอร์โทรก็ตามนี้อ่าติดต่อสอบถามได้
เอาพี่น้องก็
หรือว่าอยากมาสร้างบุญกฐินกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาวันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นมื้อทอด
ครับ อยากมารวมทำบุญก็โทรมาได้เนาะครับ
ครับ
มาร่วมสร้างกับ
เอานิมนต์เลยเด้อนิมนต์บอกบุญได้เลยเอ่อ
พระอาจารย์แหล่
ครับ
พระอาจารย์ครับ
พี่น้องก็ อย่าลืมนะครับส่วนวันที่บุญเพิ่นกับวันที่สามสิบเอ็ดครับ สามสิบเอ็ดตุลามันมื้อวันที่หนึ่งเป็นมื้อทอด ทอดกฐินนะครับส่วนกองกฐินเป็นกฐินสามัคคี ญาติโยมต่างจังหวัดหรือว่าต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นก็จองมาหลายท่านหลายคนอยู่ดอกจองกฐินก็ได้ ก็ดีใจภูมิใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นจังมาสั่งมาเปลี่ยนซอย
ครับครับโอ้ยอนุโมทนาบุญนำเพิ่นครับ
เห็นครูบาอาจารย์เพิ่นลำบาก ก็ลำบากอีหลีครับโยมแม่พ่อโยมแม่ก็ได้ มาอยู่แม่ก็อยู่กับตอบตูบหลังคาเขียวๆนั่นครับ
โอ้หลังนี่เห็นบ่ครับ
ห้องน้ำก็มีห้องน้ำห้องเดียวพระหกองค์เจ็ดองค์ รอกันเข้ารอกันออก
โอ้ก็ถือว่าพัฒนาไปเร็วอยู่
ซุมื้อนี้ก็ปรากฏว่าสร้างมาได้หลายเติบอยู่ดอก
เบิ่งห้องน้ำก็ไม่อยู่ทั้งนั้นก็มีเนาะ
ห้องน้ำใหญ่ ทางพุ่นกับไม่ อันนั้นเบิดแสนกว่าบาท ก็คือว่าแล้วปล่อย มันก็ไปแต่ละกุฏิก็ถือว่าครบแล้วห้องน้ำ
ครับ
แต่กุฏิคือยังก็ยังอยู่หลังนึงห้องนิดหน่อยแต่ว่าก็ มีเงินเพิ่นละเขาสิสร้างต่อไป
ครับ
สร้างไปเรื่อยๆเนาะ
อืมคันบ่มีก็ก็อดไว้ไป คือเลยมาสร้างปู่พญานาคซองพญานาคซองสินะปู่มุจลิน ปู่อนันตนาคราช
ครับ
ก็เลยปรากฏว่าแล้วไป ส่วนผ้าส่วนเพดานก็แล้วไปปูกระเบื้อง ในมื้อนี้สร้างมันกำลัง เฮ็ดบันไดขึ้นทั้งขึ้นทั้งลง นะครับใกล้สิแล้วล่ะก็เหลือส่วนทั้งเทิงล่ะพี่น้องก็ได้ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาทำบุญทำทานหรือว่าอยากสร้างต่อไป สร้างหอปู่มุจลินเนาะครับ
ครับ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารเพิ่นเพิ่นว่าวิหารของปู่มุจลิน ก็ยังส่วนทั้งปุ่นนะครับเด้อสีหน้าขึ้นไปหาหลังคา ไปหาเฮ็ดช่อเฮ็ดชัดหรือว่าช่อฟ้า อันนั้นยังขาดปัจจัยทั้งอาตมาก็เบิดคือกัน เออปิ้นกระเป๋าให้ญาติโยมเบิ่งแล้ว ปิ้นบัญชีปิ้นสลิปให้เบิ่งแล้วเบิดสมบัติ ก็ถือว่า
คือได้มากกับสร้างเงินที่
เออเออได้มาก็สร้าง
ที่ญาติโยมเพิ่นมาร่วมบุญค่ะ
เออญาติโยมให้มาถวาย กาสร้างถวายพระอาจารย์เลือดอาจารย์บ่เอาดอกสร้างเบิดแล้ว
รองวดใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
รองวดใหม่ รอต่อไปเนาะแม่นบ่
จ้าสร้างไปเรื่อย
คือมันตั้งใจแล้วโยมแม่ ผมมาอยู่นี่ก็สามเดือนกว่าสี่เดือนมาตั้งใจใส่ก็ประสบความสำเร็จ
ๆได้
พอเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ทุกท่านทุกคนให้อยู่ดีมีแห้ง
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขหายเจ็บหายไข้ให้พยาธิโรคาให้ได้แต่โชคแต่ลาภนำกันงวดต่อไป ให้ได้มากินมาทานกันเนาะสาธุเนาะเจริญพรสาธ
สาธุ
ุ
นี่นะคะ ตัวเลขเนาะ
นี่นะสำหรับตัวเลขแนวทางนะชุดทดสอบนะของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะคะ วิ่งวน วิ่งบนหกนะคะแล้วก็ สองตัวนะหกห้าหกเจ็ดหกเก้านะคะ แล้วก็ล่างนะคะวิ่งห้านะคะห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดนะสำหรับเบอร์โทรนะศูนย์แปดสามสองสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดแปดนะคะเป็นเบอร์โทรของพระธุดงค์นะศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ สำหรับใครรักใครชอบนะก็รับไว้พิจารณาเด้อค่ะอีกจักสองสามมือนะคะเพิ่นจะปล่อยนะคะเพิ่นจะปล่อยชุดเต็มนะคะ แล้วก็รอเลขนิมิตเลขฝันพร้อมนะคะค่ะถ่ายคลิปนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะเฮงๆปังๆในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือเก่านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะถูกหวยรวยเงินทองสุขสุขคนเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ